ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม
Okay.
วันนี้ก็อยู่กับผม เค ที พี ที วี อีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Garena Free Fire นะครับ วันนี้เราจะมาแต่งตัวไก่ๆนะครับ ไปแต่ว่าไปยิง สี่ วี สี่ แรงแดงหน่อยนะครับ เพราะตอนนี้เนี่ยผมได้ขึ้นแรงแดงมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วซีซั่นล่าสุดซีซั่นหกนะครับตอนนี้ได้ขึ้นแรงแดงมาแล้วนะครับ ยังไงเราก็สุ่มเจอแรงแดง สี่ วี สี่ ฝั่งนู้นแน่นอน เดี๋ยวเราต้องไปแต่งตัวกันก่อน
Okay.
อืมอืมอืมหัวแบบเดิมเลยหัวแบบไหนเนี่ย นี่เหรอ เฮ้ย ต้อง แต่หัวนี้ได้ไหมผมก็จำไม่ได้แล้วว่าของเดิมมีมาแบบไหน ไม่ต้องสนอืม
ไปทุกคน ตอนนี้เราก็แต่งตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน
เดี๋ยวไปเจอกันในเกมครับผม ไป โอเคครับทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ
Okay.
อ่าด่านนี้ด่านอะไรเนี่ย โอ้โหเกือบแตกแล้ว เกือบแตกแล้วเรา ผมแตกแล้วทุกคน
First blood.
เราจะมายิงแรงแดงกับโดนแรงแดงยิงนะครับ แรงแดงกี่คน โอ้ของนู้นแรงแดงสาม ของเราก็สาม ฝั่งนู้นสามของเราก็สาม อืมโอเคอยู่
Double kill.
เอ้า
Triple kill. Kill.
ดูแต่ละคนแต่งตัวโหด นี่เราแต่งมาเป็นบอทเลยนะทุกคน นี่ชุดเราอย่างเท่ ก็สุดอะสุดอะ เออเรื่องอย่างนี้ก็ฮาดีนะ แต่ผมว่าผมจะเล่นเกมแบบนี้ไปตลอดเลยดันแรงสี่สี่ไปเรื่อยๆด่านใหม่ๆเนี่ยผมยังจับจับทางไม่ถูกนะว่าต้องยืนตรงไหนอะไรเงี้ยครับ ยังหามุมที่ถูกใจไม่ได้สักทีนึง มุมที่ได้เปรียบ อุ้ย แบบแตก เฮ้ย โอ้โหฝั่งนู้นตึงจริง แรงแดงของจริง มาเกมที่สามแล้วต้องตีไข่แตกแล้วนะครับ ถ้าตีไข่ไม่แตกเนี่ยเต็มตัวแพ้
Okay.
อืม ดึงเชิงไว้ก่อน มานี่
First blood.
ขอวอลหน่อยละกัน โอ้โหยิงเจ้าเพื่อนระยะพันเมตร ไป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 โถมโถมโถม ไม่อยู่แล้วจ้า
Double kill. Double kill.
แตก สวย สุดจริงๆขอบคุณเขาก่อน อุ้ยผมได้ยินเขามาขวามือเยอะมาก เขาวิ่งกลับเขาวิ่งกลับ ว้ายรู้สุดปืนบอส อ่ะคนนี้ก็ผมอะไรไงเนี่ย มาข้างหน้าแล้วเพื่อน เพื่อนไม่ดูอีกแล้ว หลังเพื่อน
Double kill.
อืมสามหนึ่ง ระเบิดลอยมาเฮ้ย โอ้เรารอดคนเดียวเฮ้ยอือหือ เราตกมา เออสวยเพื่อน เพื่อนทำถูกแล้วเพื่อน เพื่อนมันมีตัวอยู่กับเพื่อนเหรอ เพื่อนมันมีวงอะไรขึ้นเหรอ ยืนอย่างนี้ยืนอย่างนี้ หืม
Double kill.
สวย รูทยับ มา นี่ที่ประจำผม ผมขึ้นแรงแดงได้เพราะที่พวกแบบนี้เลยเนี่ย โอ้โห แม่นดีเหลือเกิน
First blood.
มีตัวอยู่ตรงนี้โอ้ย ตกใจ
Double kill.
อัดตัวเน้นๆ เฮ้ย มา นี่ที่ประจำอุ้ย ทำไมเพื่อนโดนเร็วจัง เพื่อนไปเจออะไร ต้องโค้ชให้เพื่อนนะครับ
First blood.
อืมเรียบร้อย อัดตัวเน้นๆไม่มีแดงเลยนะ โอเคครับผม อุ้ย เอ็ม วี พี เอ็ม วี พี เป็นของเจ้าบอทเก้าตัวนะครับ ซ้ำศพหนึ่ง ซ้ำศพนี่หมายความว่าไง โอเคนะครับทุกคน คลิปนี้ก็ได้จบลงไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปต่อไปนะครับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ ในคลิปหน้าเนี่ยเราจะมาทำอะไรกันอีกเนี่ย รอติดตามชมว่าผม บ๊ายบายทุกคน